เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ x กรัมเท่ากับเท่าไหร่ x บาทลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเท่าไหร่ วันนี้เรามาแก้โจทย์ปัญหานี้นะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง น้องๆอาจจะคิดว่าโจทย์ข้อนี้ยากมาก แถมยังมีตัวแปรเพิ่มเข้ามาอีก ดังนั้นวันนี้เราจะใช้รูปภาพมาช่วยอธิบายค่ะ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงโจทย์ข้อนี้ค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ x กรัมเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราจะต้องมารู้ความหมายของ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันก่อนค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า เจ็ดสิบ ส่วนจาก หนึ่งร้อย ส่วนค่ะ ถ้าเราจะเอาหนึ่งส่วนออกจาก x กรัมนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งส่วนร้อยคูณกับ x กรัมค่ะ ถ้าเราแบ่ง x กรัมออกเป็น หนึ่งร้อย ส่วนแล้วเราเอาแค่หนึ่งส่วนจะหมายความว่า หนึ่งส่วนร้อยคูณ x กรัมค่ะ แต่ถ้าเราต้องการ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ x กรัมเท่ากับเท่าไหร่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดสิบส่วนหนึ่งร้อย ของก็คือคูณนะคะ x กรัม ก็จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบส่วนหนึ่งร้อย x กรัม อะไรตัดความไปได้คะ ศูนย์ตัดศูนย์ ก็จะได้คำตอบเป็นเท่ากับ เจ็ดส่วนสิบ x กรัมนั่นเองค่ะ มาต่อกันโจทย์ข้อที่สองค่ะ x บาทลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไร สมมติว่าเรามีลูกทั้งหมด หนึ่งร้อย ส่วนใช่ไหมคะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือระบายสีไป ยี่สิบ ส่วนนั่นเองค่ะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไร สมมติว่าสินค้าราคา หนึ่งร้อย บาท ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าลดไป ยี่สิบ บาทค่ะ แล้วเวลาเราจ่ายเงินเราจะจ่ายเงินเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยลบยี่สิบ ก็จะเหลือ แปดสิบ บาทนั่นเอง หมายความว่าเราก็จะจ่ายเงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาสินค้านั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันครูดาวมีคำถามมาให้น้องๆช่วยกันคิดนะคะ ถ้าสินค้าราคา สองร้อย บาท ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้านี้จะลดไปกี่บาท และเราจะต้องจ่ายเงินกี่บาทค่ะ ถ้าใครรู้คำตอบแล้วคอมเมนต์ไว้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยค่ะ